มันยิงอยู่ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลัง สวย
โอ้โหยอด
ตายหาให้หมดซะอีเวน
เอาดิ
เมื่อกี้ผมยิงลงมาสองตัวไม่คิวเลยมันดึง
ข้างหลั
<laughs>
กันนะ
งเข้า
เออใช่
โอ้
อีกแล้ว
เมื่อกี้ตังไอบอกเลยพี่ธานบอกว่าพี่ธานข้างหลังพี่ธานยืนชุบเฉย
โห เอ้า ล้อเซเว่น
พี่ธานเนี่ยไอ้ตัวเมื่อกี้ก็มีคาของแต่งนะพี่ไม่ได้เก็บมาหรอกสอง
ดีอะไรกันหมดดิ
ไม่มัน
กระบอกนะ
มีสองกระบอกแล้ว โอ้โดนไป70โอ้โหโคตรกลางวงตรงนี้
จะไล่เราให้พี่ธานยิงนัดหนึ่งเราค่อยยิง
เข้าบ้านเข้าบ้านนะ
ให้พี่ธานยิงไปก่อนนัดหนึ่งเราค่อยยิง
เฮ้ย
ทำไมไม่ลงวะ
ยิงไม่โดนเลยฮัลโหล
ข้างบนมันไม่ดาว
ข้างล่างเนาะ
ดีเราต้องซ้ำที่ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังในเมืองในเมืองข้างหลังฮัลโหล
อ้าววงไม่เป็นใจนะ
พี่ทานข้างหลังมีตัวหนึ่งพี่
ลองเมื่อกี้ยิงแบบเป็นตัวอะไร
แล้วหนึ่ง
ข้างหลังสองตัวเลยตรงละตรงอันนั้น
ห้องชุบมันขึ้นมาอยู่
ใช่พี่เมื่อกี้พี่ยิงดาวหนึ่ง
วงไม่เป็นใจมากเลย
<laughs> วงกู
ข้างหลังมีอีกตัวหนึ่งอะพี่ลอง
เจอ
ใช่ใช่
ต้นไม้
มันมีอะไรตัวอะไรตรงนั้นอ่ะ
เห็นแล้ว
ข้างหน้าสองตัวพี่
เพราะเมื่อกี้มันไม่ใช่ตีเดียวกัน
ครบละครบละ หลังสองหน้าหนึ่ง เอาตัวไหนก่อน
เดี๋ยวเอาหลังเองเดี๋ยวเอาหลังเองดูตัวหน้าไว้เลย
เดี๋ยวนะมันดู
เดี๋ยวเอาหลังต้นไม้ตัวเดียว
ข้างหลังอยู่ ข้างหลังหมดแล้วไหมเหรอ
หมดไหมล่ะ
พาระเบิดพาระเบิด ระเบิด
เอาชิบหาย
เดียว โอ้ย
เก็บแล้วอะไร
เรียบร้อย แล้ว
ตีกัน
ข้าวเหรอ เอาศพมัน
เจ็ดพิธาน
ซ้ำศพมันซ้ำศพมัน
เราโซ่
โอ้โหก็แบบ
อีสานไม่เป็นไรเป็นแล้วพี่
เยี่ยม
นัดเดียว เอาหน่อยเอ้า
จริงๆก็ ได้แค่นี้
สี่นัดกว่าจะตาย
เมื่อกี้เนี่ยมันน่าว้าวเลยพี่
ตอนนี้มันเอามาขายเอาโคตรง่ายนะกล่องดีแท็กตอนนี้
บ้านกูรวยแค่ไปแล้วก่อน
เฮ้ยแต่ตอนนั้นมันขายถูกอยู่กล่องละเท่าไหร่7เพชรหรือ9เพชรนั่นแหละซื้อไว้แบบบานเลยอุ๊ยข้างหน้ามีคน
ไม่พี่ มันเป็นพี่ตาน
เออว่ะ
ไหนพี่
อยู่ตรงบ้านกลาง
ตั้งค่าอยู่เนี่ย
ตั้งไปเลยนะ โอ้ไปพันลำ
มันวิ่งไปหาพี่รับพี่ตาน
เอ้า
แล้ว
วิ่งมาหากูด้วย
รับฟ้าไม่ได้เอาไว้นั่นอะ
อะไรอะไร
ตายละ
โอ้โห
อะไร
หัวฟ้า
ดีๆไม่ได้หรอ
คืนป้อมมันด้วยเลยพี่
เออเอามอไซค์ขึ้นป้อมมาได้นะไก่
เป็นคนแรกแล้วพี่
เดี๋ยวกูไปเอามาแป๊บนึงรอกูแป๊บนึง
มันวิ่งเข้ามา
คนแน่หรอกพี่
เอออย่าไปกลัว
มันเคยขึ้นไปได้นะมันเคยแบบ
หน้าไกลระวังนะเผื่อมันได้
เอาไอ้วอล ตัว
AW มันจะสูงๆขาวๆอ่ะ
มันตัวขึ้นไปเลย
เฮ้ย
อุ้ยดาว ใช่ไหมความฝันในการเอา
นี่มันอยู่คนนี่
อ๋อมันไม่ได้เก็บ airdrop เลยมันยิงมันดาวก่อน
อันแน่
เพราะกูกำลัง นั่งชิลรอของเลย
ชิบหายแล้ว
พี่มีคนอยู่เท่าไหร่
พี่ดามป้อมนู้นมีตัว
ใช่
อืม
นี่จะติดเล่นอยู่นะไอ้ลาไก่ไม่ไหว
พี่ติดเล่นคนเดียว
คือมีที่ไหนพี่
รถบัสข้างล่าง
ระบัด
ซ้ายมือลาฟ้า
ไหนวะ
เนี่ยนะ
โอ้ตายตายแล้วโอ้ยังไงนะเห็นไหมมันวิ่งอ่ะตรงรถบัสอ่ะ
โอเค โอ้โห
<laughs>
เอ้าไม่ดาวอ่ะ
ล้มดิ
บ้านสองชั้นบ้านสองชั้นลาฟ้าบ้านสองชั้นข้างล่าง
ล้มแล้ว
ยังไง
ไปยิงวะ มันล้มแล้วพี่ ไม่เป็นเกมเมื่อกี้แล้วกูดันแล้วเนี่ยนี่กูจะดันเอง
ร้องเพลงเพลงนี้
ไปได้ พี่ขอดันไปได้ไหม
มากสละแมวดักข้างหลังไว้ลาไก่เดี๋ยวหลังเข้า
กูจะดันไปแล้วพี่
ดักข้างหลังไว้เดี๋ยวหลังเข้า
กูจะดันไปยิงมัน
มึงฟังกูไหมเนี่ย
พี่มาหน่อย
ไม่เอาขี้เกียจไป
เอามันใช้สองภพ
ยัง โอ้โห
โอ้ลาฟ้ากับตายสองภพ
แดงของผม
เกือบตายสองพกไม่ไหวนะ
อ่ะ
ข้างในมีตัวนะ
มันอยู่เนินพี่
เอ้า
ลาฟ้ามันอยู่เนิน
มีอะไรวะ
อะไรเนี่ย
อ้าว
ผมมาทำอะไรอะแค่นั้นแหละ งั้นผมมาโยนเกมให้พี่แบกอะ
โอเคไปนอนได้ทุกคน บ๊ายบาย
โอเคพี่
เย้